เออหนู
นี่ป้า ที่นี่ไม่ใช่ที่สมัครงานนะ สมัครงานแล้วทำไมไม่ไปติดต่อสำนักงานมายืนตรงนี้ทำไม พวกฉันเนี่ยไม่ได้มีเวลามารอเล่นกับป้านะ
เอ้าเขาเชิญแล้วยังไม่ไปอีก อย่ามายืนขวางทางให้บ้านเขาเสียราคาเลย
มีอะไรคะบอส
เดี๋ยววันนี้จะมีลูกค้า VIP เข้ามาดูบ้านนะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวก็เตรียมเอกสารการซื้อขายได้เลยนะ คุณนายเขาจะมาซื้อเป็นเรือนหอให้ลูกชายเขา
ไม่มีปัญหาค่ะบอสเรื่องแค่นี้สบายมากค่ะ
นี่ฉันจะบอกไว้อย่างหนึ่งนะ ลูกค้าคนนี้เปรียบเสมือนพรีเซนเตอร์ให้เราเลยนะ เพราะเขาอะรู้จักคนใหญ่คนโตเยอะ คุณนายเนี่ยแกแนะนำเพื่อนเขาให้มาซื้อบ้านที่โครงการเราหลายหลังเลยนะ
โอ๊ยเหรอคะ เดี๋ยวเฟิร์สจะดูแลให้อย่างดีเลยค่ะ
ยังไงพี่ก็ฝากด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ
เฮ้ย เซลล์หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย สงสัยจะพาลูกค้าไปดูบ้าน เอ้ยไม่เป็นไร เดินดูก่อนก็ได้
เออแกลูกค้าวันเนี้ยเขาบอกว่าซื้อแน่นอนจ้า
เป็นไงบ้างแกจบลูกค้าได้บ้างปะ
หืมระดับ first class อย่างฉันแล้ว มีเหล่าจะพลาด เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าของฉันจะเอาเอกสารมายื่นละ แล้วเธอล่ะ เป็นไง ได้เรื่องปะ
นี่ใคร อิ่มเอมผู้ชนะทุกสิ่ง ลูกค้ามาถึงมือขนาดนี้แล้ว ไม่พลาด พรุ่งนี้ลูกค้าฉันก็จะมายื่นเอกสารเหมือนกัน
โอ้โห เดือนเนี้ยค่าคอมสวยๆ ดีมาก เออแก เดี๋ยวฉันขอดูความเรียบร้อยบ้านหลังนี้แป๊บนึงนะ
เฮ้ยแก แม่บ้านมาสมัครงานใหม่เหรอวะ
เออ นั่นดิ ไม่รู้อ่ะ สมัครงานแล้วทำไมไม่ไปติดต่อสำนักงาน มายืนตรงนี้ทำไม
นั่นดิ
เออหนู
นี่ป้า ที่นี่ไม่ใช่ที่สมัครงานนะ นู่น สำนักงานอยู่ตรงนู้น
หรือว่าป้าอยากจะทดลองงานกวาดกวาดถูๆห้องน้ำสักรอบ
คือดิฉันเนี่ยนะจะมาดูบ้านนะคะหนูสองคนเนี่ยพาฉันไปดูรอบๆโครงการหน่อยได้ไหม ได้ไหมหนู
นี่ป้า พวกฉันเนี่ยไม่ได้มีเวลามารอเล่นกับป้านะ ถ้าอยากสมัครงานเนี่ยไปสมัครที่สำนักงาน ไม่ใช่ตรงนี้จ้า
ฉันเข้าใจนะป้า ว่าคนเราอ่ะมันก็ต้องอยากมีบ้านในฝันสวยๆหรูๆ แต่ดูสภาพตัวเองก่อนนะป้า ว่ามันใช่หรือเปล่า
ใช่ป้า ฉันว่าป้าอย่ามายืนเกะกะแถวนี้เลย เดี๋ยวลูกค้าฉันมาเห็นอ่ะ เขาจะคิดว่าเป็นโครงการ low class
เอ้าเขาเชิญแล้วยังไม่ไปอีก อย่ามายืนขวางทางให้บ้านเขาเสียราคาเลย
นี่พวกคุณต้อนรับลูกค้ากันแบบนี้เองเหรอคะ นี่ฉันมาเป็นลูกค้าคุณนะ
สภาพนี้เนี่ยนะจะมาเป็นลูกค้า
ไม่เจียมตัวเลยนะ
ไปเถอะแกเสียเวลา
เออ ไปเตรียมเอกสารให้ลูกค้าพรุ่งนี้ดีกว่า
สวัสดีค่ะน้องทรายเมื่อวานคุณแม่มาดูบ้านเป็นไงบ้าง ถูกใจไหมคะ
เออคุณแม่บอกว่ายังไม่ได้ดูเลยนะคะ พอดีว่าทรายอ่ะไปรับซะก่อน สงสัยคุณแม่จะเหนื่อยนะคะ เมื่อวานไปเข้าฉากเป็นแม่บ้านที่กองถ่ายมา
อ้าวเหรอคะ งั้นมาดูวันนี้เลยไหมคะ
วันนี้เลยเหรอคะ อ๋อได้ได้ค่ะคุณชมงั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะ
เดี๋ยวชมจะดูแลให้เป็นพิเศษเลยค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราสองคนเข้าไปดูความเรียบร้อยในบ้านก่อนแล้วกันนะ
ได้ค่ะบอส
อ้าว คุณน้ำ
ดีไหมคะคุณแม่หลังตึงนะคะ
คุณน้ำสวัสดีค่ะ น้องทรายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชม
เดี๋ยววันนี้ชมจะพาคุณน้ำเดินดูรอบๆโครงการนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีน้องสองคนมาช่วยดูด้วยค่ะ
อ๋อ ได้สิจ๊ะ
สนใจหลังไหนเป็นพิเศษอยู่ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวนะจ๊ะ
เฮ้ยแก ใช่แม่บ้านเมื่อวานปะวะ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
เดี๋ยวนะ คุณชม ถ้าให้สองคนเนี้ยมาดูแลพี่ พี่ไม่ซื้อเด็ดขาด
อ้าว ทำไมล่ะคะ
คือดิฉันเนี่ยนะจะมาดูบ้านนะคะ หนูสองคนเนี่ยพาฉันไปดูรอบๆโครงการหน่อยได้ไหม
ดูสภาพตัวเองก่อนนะป้า ว่ามันใช่หรือเปล่า
ใช่ป้า
นี่ฉันมาเป็นลูกค้าคุณนะ
สภาพนี้เนี่ยนะจะมาเป็นลูกค้า
ไม่เจียมตัวเลยนะ
ไปเถอะแกเสียเวลา
เออ ไปเตรียมเอกสารให้ลูกค้าพรุ่งนี้ดีกว่า
เอ้าแม่ แม่ดูบ้านเป็นยังไงบ้างคะ ชอบไหมคะแม่
ยังไม่ได้ดูเลยลูก ท่าทางพนักงานน่ะเขาไม่สะดวกพาแม่ไปดูรอบๆโครงการเลยอะ
งั้นเดี๋ยววันหลังเรามาดูกันใหม่เนาะ วันนี้แม่เหนื่อยมากแล้วนะคะ
ได้จ้ะลูก
กลับบ้านกันนะคะแม่ คุณแม่ ทำไมพวกคุณสองคนทำกิริยาแบบนี้กับผู้ใหญ่ล่ะคะ ไม่มีมารยาทเลยนะคะ
คือต้องขอโทษคุณน้ำแล้วก็น้องทรายด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงชมจะพาเดินดูรอบๆโครงการเลยค่ะ
เออ คุณชมคะงั้นคงไม่ดูให้เสียเวลาแล้วล่ะค่ะ
นั่นน่ะสิคะคุณแม่ หนูว่าเราไปดูที่อื่นกันไหมคะคุณแม่
เออน้องทรายใจเย็นก่อนค่ะ คือชมต้องขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
อ๋อไม่ต้องดูแล้วล่ะค่ะดิฉันเนี่ยมั่นใจในโครงการของคุณชม งั้นดิฉันตกลงเอาหลังนี้แล้วกันนะ
ต้องขอบคุณคุณน้ำมากนะคะ เดี๋ยวชมจะดำเนินการดูแลทุกอย่างเองค่ะ
แต่มีข้อแม้นะคะ คุณชมต้องไล่สองคนนี้ออกนะคะ
ไล่ออกเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะไล่ออก
ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ พนักงานแบบเนี้ยอยู่ต่อไปโครงการชมคงจะไม่รอด เมื่อวานคุณน้ำเข้าฉากเล่นเป็นแม่บ้านด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะพอดีเมื่อวานมีคิวว่าง
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ชมนี่ติดตามคุณน้ำทุกตอนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวชมพาเดินดูบ้านเลย ตรงนั้นสามารถต่อเติมได้อีกนะคะ
ชอบไหม สวยมากเลยค่ะ
เขาฉากเป็นแม่บ้านเหรอแก เขาเป็นดาราแกไม่น่าไปดูถูกเขาแบบนั้นเลย ฉันไม่รู้ นะคะคุณแม่
ชอบสิเนี่ย